สวัสดีค่ะทุกๆคน นานๆเจอกันทีหน้ากล้องนะคะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปพิเศษสำหรับการขอ permanent oppholdstillatelse หรือว่าการขออาศัยแบบอยู่แบบถาวร ซึ่งครูได้ทำ3คลิปด้วยกันนะคะ ก็มาดูคุณสมบัติแรกๆเลยนะคะว่าเราคนที่จะขอ permanent oppholdstillatelse เราต้องมีเงื่อนไขอะไรมั่ง หลักๆนะคะ เราต้องมีรายได้เป็นของตัวเอง เมื่อ 12 เดือนที่ผ่านมา ก็คือต้องเป็นเงินที่เราหามาด้วยตัวเอง เช่นไปทำงานอาจจะทำงานหลายๆที่อาจจะทำงานเล็กๆน้อยๆแต่ รวมกันแล้ว 12 เดือนที่ผ่านมาก่อนที่เราจะขอ permanent oppholdstillatelse เราจะต้องมีรายได้รวมกันทั้งหมดนะคะ ก่อนหักภาษีคือ 278,693 โครน ก่อนหักภาษีนะคะ แล้วก็มันก็ยังจะมีค่าใช้จ่ายเรื่องค่าธรรมเนียม ค่าธรรมเนียมนี่เราจะพูดถึงตั้งแต่ 18 ปีขึ้นไปสำหรับผู้ใหญ่นะคะ ตั้งแต่เดือนมกราคมปี 2022 ค่าธรรมเนียมเนี่ยลดลงจากปีที่แล้วนะคะ ปีนี้ 2022 เหลืออยู่ 3,800 โครน คุณสมบัติอื่นๆ เราต้องอยู่ครบที่นอร์เวย์ 3 ปี เราสามารถยื่นขอคำร้องก่อนเราอยู่ครบ 3 ปีได้ 3 เดือนก่อนครบ 3 ปี แล้วก็ใบอนุญาตในการอยู่ต้องไม่หมดอายุ เราจะต้องไม่ติดคดี ส่วนคนที่อายุ 16 ถึง 67 ปี ซึ่งจะ เน้นสำหรับคนเหล่านี้นะคะ 16 ถึง 67 ปีนี้ก็จะอยู่ใน 3 คลิปนี้นะคะสำหรับอายุอื่นๆ เราก็จะไม่ได้ลงรายละเอียดค่อนข้างมากเท่าไหร่นะคะ ก็จะมี 16 ถึง 67 ปีก็จะเป็นการที่เราจะต้องมีชั่วโมง วิชานอสการสอบ แล้วก็samfunnskunnskap ด้วยนะคะ วิชาสังคม อันนี้ก็จะเป็นรายละเอียดอยู่ในทั้ง 3คลิปนะคะ เดี๋ยวเราก็ไปดูเงื่อนไขต่างๆกัน ตามไปดูเลยค่ะ เรามาเริ่มดูคลิปแรกกันเลยนะคะ มาดูว่าใบพำนักถาวร หลายๆคนเนี่ยอาจจะอยู่นานแล้วรู้จักแล้วนะคะ ใบพำนักถาวรอันนี้ครูใช้คำนี้ละกันนะคะ ภาษานอร์สเขาเรียกว่า permanent oppholdstillatelse permanent oppholdstillatelse permanent ก็คือถาวรนะคะ อยู่แบบ มี ความมั่นคงถาวร oppholdstillatelse ก็คือใบอนุญาตพำนักนะคะ ใบอนุญาตให้เราอยู่ ใบอนุญาตอะไรสักอย่าง หรือให้เราอยู่อาศัยที่นี่แบบถาวร ซึ่ง ข้อมูลที่ ครูจะทำขึ้นทั้ง 3 คลิปนี้นะคะ ก็คือ ได้เข้าไปดูใน udi นะคะ .no นะหลายๆคนคงจะรู้แล้วนะคะ ตรงนี้ถ้าไม่มั่นใจก็เข้าไปดูได้นะคะ ซึ่งวันที่ครูได้ศึกษาข้อมูลเนี่ยก็คือวันที่ 26 Mai 2022 นะคะ คือ 26 พฤษภาคม ปีนี้แหละปี 2022 อันนี้ก็คือการอัปเดตการเข้าไปอ่าน ข้อมูลของครูนะคะ ซึ่ง อ่านตั้งแต่วันที่ 26 แล้วเพิ่งได้จะอัดคลิปนะ เพิ่งจะได้มีเวลาอัดคลิปก็ก่อนปิดเทอมเนาะ ก็คงจะเป็น ก็ช่วงสัปดาห์จะ เกือบท้ายเดือนของเดือนมิถุนายนแล้วนะคะ แต่คิดว่าคงจะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปมากกว่านี้ อันนี้ก็คือใบพำนักถาวรซึ่งเราจะคุยกันต่อค่ะ อันนี้จะแนะนำนะคะ เมื่อกี้แนะนำเข้าไปตรง udi.no เราสามารถที่จะเข้าไปอ่านเองได้ โดยที่เขาจะมีคำถามในหน้าเว็บไซต์นะคะ ก็คือ เราเนี่ย จะไป søkeren er statsborger ก็คือเขาจะถามเราเลยนะคะ ถ้าเราไปสมัคร permanent oppholdstillatelse ถ้าเรากดเข้าไปนะคะ ไปดูรายละเอียด เขาก็จะถามว่า søkeren ก็คือผู้สมัคร คือเรานี่แหละ คือ เป็นสัญชาติที่ไหนนะ statsborger นะคะ เราก็เขียนลงไปนะคะว่าเรามาจากไทยแลนด์นะมาจากเมืองไทย คำถามต่อไปนะคะ อันนี้แนะนำให้ดูสำหรับคนที่จะลองเข้าไปอ่านเองสำหรับคนที่ได้ภาษาค่อนข้างเยอะแล้วนะคะ ครูไม่ได้รู้ทุกอย่าง 100%นะคะ อันนี้เป็นแค่คำแนะนำซึ่งครูเข้าไปอ่าน ก็หวังว่าถ้ามีอันไหนที่เป็นข้อมูลใหม่ๆ ก็อย่าลืมเขียนไว้ใต้คลิปนะคะ เราจะได้อัปเดตด้วยกัน จะได้ช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะคะ คำถามต่อไปเขาจะถามว่า Hvilket alternativ beskriver din situasjon เขาถามว่าสถานการณ์สถานะของเราเนี่ย คืออะไรตอนเนี้ย เขาก็ถามว่าถ้าเธอจะสมัคร permanent oppholdstillatelse หรือว่าขอใบพำนักที่อยู่แบบถาวรเนี่ย ตอนนี้เราอยู่ในนอร์เวย์ อยู่ในสถานะใด อยู่ในสถานการณ์แบบใด ครูเลือกนะคะ ในคลิปนี้นะคะ ครูเลือกในหัวข้อที่ คำตอบว่า jeg har En oppholdstillatelse ก็คือครูเลือกในฐานะที่ฉันมี ใบอนุญาตที่อยู่ที่นอร์เวย์นะคะ เรามีใบอนุญาต เพราะว่ามันก็จะมี choice ให้เลือกต่างๆ หลายๆแบบอยู่ แต่เราเลือกอันนี้นะคะ เราเลือกอันนี้ ครูเลือกอันนี้ในคลิปนี้ ในคลิปทั้ง3คลิปนี้นะคะ ทีนี้ เราก็จะเห็นคำถามนะคะ søk อะไร søk แปลว่าสมัคร หรือว่ายื่นเรื่องในเรื่องอะไรนะคะ søk นี่แหละคำว่า søk นะคะสำหรับเพื่อนๆคนที่มาใหม่ ถ้าได้ยินเพื่อนคนที่เขาอยู่นานแล้ว เราจะ søk นู่น søk นี่ søk นั่น søk นี่ มันมาจากคำนี้นะคะ S E K søk แปลว่าสมัคร หรือว่ายื่นเรื่องนะคะ ยื่น เรื่อง ขอนู่นขอนี่ แต่ในคลิปนี้ในหัวข้อนี้เราจะขอ permanent oppholdstillatelse นะคะ เราจะขอใบพำนักที่อยู่แบบถาวรนะคะ ซึ่ง มันจะมีสองหัวข้อให้เราติ๊ก <laughs> ให้เราคลิกนะคะ เกี่ยวกับ oppholdstillatelse นี่แหละ ใน กรณีที่ขออยู่นี่แหละนะคะ อันนี้พูดในกรณีที่เราเข้าไปดูเองในเว็บไซต์ของ UDI นะคะ อีกอันนึงมันก็จะอยู่ข้างล่างต่อมา มันก็จะบอกว่า beholde permanent oppholdstillatelse อันนี้ก็คือการต่ออายุสำหรับคนที่ ได้ permanent แล้วได้ใบพำนักแบบถาวรแล้ว แล้วก็มันหมดอายุ เราก็จะต่ออายุอันนี้นะคะ beholde ก็คือต่ออายุนะคะ ในคลิปนี้ในตัวอย่างนี้เราไม่ได้ต่ออายุนะคะ เราจะเป็นการขอ permanent oppholdstillatelse ครั้งแรก เพราะฉะนั้นเราจะ søk เราจะสมัครเกี่ยวกับใบพำนักถาวร ใบพำนักที่อยู่แบบถาวรนะคะ เราจะคลิกตรงนี้นะคะ เมื่อกี้เราคลิกไป permanent oppholdstillatelse แล้วนะคะ ทีนี้มันก็จะมีขึ้นมาว่า ในกรณีที่เราอยู่ในนอร์เวย์ครบ 3 ปี อย่างน้อย 3 ปี เราก็จะสามารถขอ permanent oppholdstillatelse ได้ ซึ่งประโยคนี้นะคะที่หมายถึงว่าอยู่ 3 ปีได้ก็คือ Du har bodd i Norge i minst 3 år. Du har bodd i Norge i minst 3 år นะคะ ก็คุณ ได้มาอยู่ที่นอร์เวย์เนี่ยอย่างน้อย 3 ปี อันนี้ อธิบายให้ฟังเผื่อ จริงๆแล้วไม่เผื่อแหละสำหรับคนที่จะเข้าไปดูข้อมูลนะคะ ก็ต้องไปดูถ้าเรารู้เราดูด้วยตัวเองเนี่ยแล้วเข้าใจเล็กๆน้อยๆเข้าใจนิดหน่อยมันก็จะรู้สึกว่าเรามีคุณค่านะคะรู้สึกว่าเราก็ทำได้เหมือนกันอันนี้ก็อธิบายสำหรับคนที่เพิ่งมาใหม่นะคะก็ เผื่อเตรียมตัวไว้เผื่อภาษายังไม่แข็งแรงมากเท่าไหร่นะคะ หรืออันนี้สำหรับคนที่อยู่ครบ3ปีนะคะซึ่งมันมีประโยคนี้ในนั้นนะคะหรือเด็กที่เกิดในนอร์เวย์ N ก็คือนอร์เวย์นะคะเด็กที่เกิดในนอร์เวย์คือเขามีสิทธิ์ที่จะขอสัญชาติได้เลย แต่ถ้าเราที่ไม่ได้เกิดที่นี่นะคะคนที่ไม่ได้เกิดที่นี่ต้องอยู่ที่นอร์เวย์อย่างน้อย3ปีอันนี้ก็คือเป็น คำอธิบายที่ครูคิดว่าทุกคนที่จะ søke permanent ที่จะสมัครเนี่ยควรจะเข้าใจว่าเรามีสิทธิ์ หรือเราควรจะเข้าใจในประโยคที่หลักๆว่าเราอยู่3ปีแล้วนะเรามีสิทธิ์ที่จะ สมัครขอใบพำนักแบบถาวรได้ค่ะ ทีเนี้ยในกรณีที่เราขอใบอนุญาตพำนักถาวร permanent oppholdstillatelse มันมีใจความสำคัญว่า permanent oppholdstillatelse เนี่ยมันคืออะไรนะคะ อันนี้ครูเอามาฝากนะคะสำหรับเป็นความรู้ทั่วๆไปสำหรับทุกๆคนนะคะ Opphold deg og arbeide i Norge på ubestemt tid นะคะ Opphold deg ก็คือ permanent oppholdstillatelse หรือใบพำนักที่อยู่ใบขออาศัยแบบถาวรเนี่ยนะคะ ก็คือ เราสามารถอยู่มีสิทธิ์ที่จะอาศัยอยู่ และ ทำงานในประเทศนอร์เวย์ใน เวลาที่ไม่มีกำหนด ubestemt tid ก็คือ ไม่มีเวลาที่กำหนดนะคะ ก็คืออยู่ไปได้เรื่อยๆนะคะ อยู่ไปได้เรื่อยๆ Opphold deg og arbeide i Norge på ubestemt tid นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าใด ใครนะคะได้ permanent oppholdstillatelse นั่นคือเราสามารถที่จะอยู่ แล้วก็ทำงานที่นอร์เวย์ไปได้เรื่อยๆนะคะ ไปได้เรื่อยๆเลยนะคะ แล้วก็มันมีคำอธิบายว่า permanent คือ du har også ekstra vern mot å bli utvist นะคะ อันนี้อ่านแล้วครูก็งงนะคะ ก็เลยถามคนที่บ้านนะคะว่าตกลงแล้วมันแปลว่าอะไร เขาก็บอกว่าเนี่ย คือถ้าสมมติว่าเรานะคะประโยคนี้นะคะ ถ้าสมมติว่าเราถูกปฏิเสธที่จะ เขาไม่ให้อะไรประมาณนี้นะคะ เราถูกปฏิเสธในการขอ permanent oppholdstillatelse หรือคนใดก็ตามที่ถูกปฏิเสธนะคะ เราก็สามารถที่จะยื่นคำร้องได้ใหม่ อันนี้อาจจะต้องมีคนมาช่วย อาจจะต้องมีเกี่ยวกับนักกฎหมายอะไรที่มา ร้องอุทธรณ์นะ ภาษาไทยนะคะ น่าจะเป็นคำนี้ ร้องอุทธรณ์ก็คือยื่นคำร้องใหม่ ขอใหม่นะคะ ว่าทำไมมีเหตุผลอะไรที่ฉันไม่ควรที่จะได้ permanent oppholdstillatelse ที่นอร์เวย์ อันนี้เรามีสิทธิ์ยื่นคำร้องได้ถ้าสมมติว่ามันถูกปฏิเสธนะคะ เพราะฉะนั้น permanent oppholdstillatelse ก็คือการที่เราได้การ สิทธิ์ในการพำนัก ที่อยู่อาศัยแบบไม่มีเวลาจำกัดที่ในนอร์เวย์ แล้วก็สามารถที่จะทำงานได้ ถ้าหากโดนปฏิเสธเรามีสิทธิ์ที่จะ ขอให้ทนายช่วยเหลือในการที่จะยื่นคำอุทธรณ์ ยื่นคำร้องเรียกร้องใหม่ได้ อันนี้คือใจความสำคัญว่ามีสิทธิ์อะไรในการขอ permanent ในหัวข้อ permanent oppholdstillatelse เนี่ยครูก็จะทำอยู่ 3 คลิปด้วยกันนะคะ ก็คือคลิปนี้นะคะ คลิปแรกคือคลิปนี้เป็นคลิปที่อธิบายนะคะ แล้วก็เล่าให้ฟังว่า permanent คืออะไร แล้วก็รายละเอียดเล็กๆน้อยๆ หลายๆคนคงจะรู้บางอย่าง ถ้าคลิปนี้ทำให้เรารู้เพิ่มเติมก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ คลิปนี้ก็คืออธิบาย ว่า permanent คืออะไร แล้วก็เป็นยังไงดูได้ที่ไหนนะคะ ก็พูดไปแล้วเนาะ แล้วก็เป็น3คลิปเนี่ยจะแบ่งเป็นตามช่วงอายุนะคะ ช่วงอายุคลิปต่อไปก็จะเป็น 16-54 ปีนะคะ ซึ่งจะมีรายละเอียดตามช่วงเวลาที่เข้ามา คลิปที่ 3 ก็จะเป็น 55-66 ปี อันนี้ก็ดู ตามช่วงเวลาที่เราเกิดแล้วกันนะคะ คลิปต่อไปเนี่ยก็จะเป็น 16-54 ถ้าเราอยู่ในกลุ่ม 55 ก็ดูคลิปที่ 3 แล้วกันนะคะครูจะเขียนไว้ หน้าปก ตรงหน้าช่อง YouTube นะคะว่าเป็นคลิปเลข 3 คลิปที่ 3 ของ permanent oppholdstillatelse นะคะ ในคลิปนี้เป็นคลิปข้อมูลเบื้องต้น แล้วก็สำหรับเด็กนะคะ เด็กอายุต่ำกว่า 16 ปี แล้วก็ คนที่มีอายุ 67 ปีขึ้นไปนะคะ เต็ม 67 ปีขึ้นไป 2 กลุ่มนี้ไม่ต้องไปเรียน norsk ไม่ต้องไปเรียน samfunn นะคะ อยู่ครบก็ไปขอ permanent oppholdstillatelse ได้เลยนะคะ 2 กลุ่มนี้ก็จะเป็นกลุ่มพิเศษ เพราะว่าถ้าน้อยกว่า 16 ปีก็ถือว่าเป็นเด็กนะ ไปโรงเรียนนะคะ เขาก็จะได้ เขาก็จะได้ permanent โดยที่ไม่ต้องไปเรียนภาษา norsk ไม่ต้องไปนู่นไปนี่เหมือนเราเหมือนผู้ใหญ่นะคะสองกลุ่มนี้ถือว่าเป็นกลุ่ม lucky นะคะเป็นกลุ่มที่ โชคดีนะคะกลุ่มเด็กนะเด็ก 16 ปีจะไม่พูดถึงนะคะแล้วก็ 67 ปีขึ้นไป 67 ปีเต็มขึ้นไปแค่อยู่ครบ 3 ปีก็ไปขอ permanent oppholdstillatelse ได้เลยนะคะสองกลุ่มนี้เราจะไม่พูดถึงนะคะซึ่งก็ เสร็จในกลุ่มนี้นะคะต่อไปก็จะเป็นกลุ่มที่ 2 16ถึง54 ปีแล้วก็กลุ่มที่ 3 55ถึง66 ปีอันนี้ก็จะแบ่งแยกย่อยไปอีกว่าเรามาอยู่ช่วงนอร์เวย์ช่วงไหนมีกฎเกณฑ์ยังไงอันนี้ครูก็จะยึดตาม ที่ครูอ่านในวันที่ 26 พฤษภาคมปี 2022 นะคะ อันนี้ก็คือเป็นคลิปแรกที่แนะนำมานะคะ ก็ วางเว้นไปอาจจะประมาณปีกว่านะคะก็อยากจะมาอัปเดต เพราะว่าอันนี้มันค่อนข้างที่จะใช้เวลาค่อนข้างเยอะนะคะ แล้วก็ต้องเข้าไปศึกษาครูก็ไม่ได้เก่งทุกอย่าง ก็ภาษาเขาก็ค่อนข้างยากต้องทำความเข้าใจเหมือนกัน ถ้าดูแล้วทั้ง3คลิปมีอันไหนที่ตกหล่นอันไหนที่ไม่ใช่อันไหนที่โอ๊ยครูอันนี้มันผิดหรือเปล่าอย่างเงี้ย สามารถท้วงติงแล้วก็เขียนใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะเพราะว่าอันนี้ครูก็อ่านเพราะว่า เพื่อที่จะนำมาเล่าให้ฟังนะคะเผื่อบางทีมันตกหล่นเผื่อบางทีอ๋อมันอัปเดตแล้วนะอันนี้ไม่ถูกต้องนะอันนี้ พูดคุยกันได้นะคะครูเปิดรับความคิดเห็นทุกอย่างนะคะเพราะว่าอันนี้ก็คือ ไปอ่านมาไปศึกษามาเพื่อที่จะมาช่วยเหลือ คนบ้านเดียวกันนะคะคนบ้านเราในฐานะที่เราเป็นคนไทยด้วยกันก็ ถ้าอันไหนช่วยเหลือได้ครูก็จะพยายามที่จะเอามาแบ่งปันกันเพราะว่า บางทีคือคนไม่รู้ก็คือไม่รู้คนรู้แล้วก็โชคดีไปนะคะก็อย่าลืมแบ่งปันให้เพื่อนๆคนอื่นด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ คงจะวางไว้แค่นี้ก่อนแล้วก็อย่าลืมติดตามคลิปต่อไปนะคะดูที่ช่วงอายุนะคะ คลิปที่2ก็จะเป็น 16-54 ปีถ้าเราอายุ50เกิน54 ปีก็ดูที่ 55-66 ปีนะคะแล้วก็ดูตามเวลาที่เรามาอยู่ที่นอร์เวย์เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ